หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารจ่าดาวเหนือตอนพิชิตเนินสกายไลน์ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิมซากัส นักรบรับจ้างใช้เวลาถึง3คืนกับ4วันสำหรับภารกิจพิสูจน์ทราบเป้าหมายเนินสกายไลน์ก่อนค่ำทั้ง14คนพร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้งณจุดนัดพบบนเนิน565ทางทิศตะวันออกของสิงห์9อดีตจุดระวังป้องกันฐานรอบนอก จ่าดาวเหนือละสายตาจากการสำรวจแนวระวังป้องกันตัวที่ตั้งของลูกทีมเหลียวมามองพันตรีอเมริกันทั้งคู่เห็นทั้งคู่ยืนจ้องสายตาฝ่าแสงขมุกขมัวยามโพล้เพล้ของธรรมชาติไปยังยอดเนินสกายไลน์ด้วยท่าทางของคนกำลังรำลึกความหลังอะไรสักอย่าง เมเจอร์ชอบทิวทัศน์สกายไลน์เหรอครับ ชอบสิชอบมากด้วยนี่แหละทิวทัศน์แห่งความตายที่ผมจะลืมมันไม่ได้เลยตลอดชีวิตนี้ ทิวทัศน์แห่งความตายใช่นรกหรือเปล่าครับ ก็คงใช่นะนอสตาทุกอย่างผมเห็นกับตาทำกับมือผมจริงๆนะนอสตาเมเจอร์หมายถึงเหตุการณ์วันที่สกายไลน์ถูกบุกยึดใช่ไหมครับถูกต้องนอสตาผมสองคนกับเพื่อนนายทหารอเมริกันนาย10พลทหารอีกกว่า30เราฆ่ามันตายไม่ใช่น้อยยิ่งฆ่าก็ดูเหมือนมันยิ่งเพิ่มจำนวนไม่รู้มันมาจากนรกขุมไหนมากมายยังกับมดยังกับปลวก ที่จริงคนของมันอาจไม่มากอย่างที่เมเจอร์เข้าใจก็ได้นะครับผมว่าคนของเราน้อยเลยดูเป็นว่าคนของเขามากเป็นอย่างนั้นไหมครับไม่ใช่นะนอสตาคนของมันมีเป็นพันไม่ใช่แค่ร้อยส่วนของเรารวมทั้งหมดทั้งเราลาวม้งไทยอเมริกันไม่ถึง400คนโดยเฉพาะ T-54 ทั้ง4คันสร้างความเจ็บช้ำให้พวกเรามากที่สุดแล้วก็โดนเราสยบลงได้ทั้ง2คันนี้ครับใช่เราหยุดมันได้พร้อมกับพลประจำไอ้2คันที่เหลือทั้งแค้นทั้งกลัวระยะใกล้ๆแค่ครึ่งสนามบอลมันชาร์จเร็วรวดเดียวถึงตัวเราเลยเร็วมากจน M72 ยืดลำกล้องไม่ทันแถม RPG กับปืนกลระดมจัดหนักเขาอีกกดกระบาลพวกเราอยู่สนิทติดดินเลยใช่ไหมครับเมเจอร์ก็ใช่น่ะสิปืนใหญ่105ใหม่เอี่ยมกระสุนเกือบ200นัดมีโอกาสยิงไม่กี่นัดโดนตะลุยเหยียบเละทั้งคนทั้งปืนกระบอกแรกเสร็จไปต่อหน้าต่อตาอีก3กระบอกอยู่ไม่ได้ก็ต้องเผ่นกันเป็นแถว แล้วพวกอื่นที่ไม่ใช่พลประจำปืนใหญ่ล่ะครับเผ่นตอนไหนก็ตอน T-54 โผล่หัวข้ามสันเนินขึ้นมาแล้ว105สยบมันไม่อยู่เท่านั้นแหละนอสตาเอ้ยใครๆก็อยู่ไม่ได้เสียงเครื่องยนต์เสียงปืนกลบนป้อมเสียงอาก้า RPG ดังสนั่นกลบเสียงพวกเราจนพูดกันไม่รู้เรื่องดีนะที่ปืนใหญ่75มิลลิเมตรของมันไม่ได้ร่วมยิงด้วยไม่งั้นคงดูไม่จืดแน่ ไอ้75มิลลิเมตรนี่ไม่เท่าไหร่หรอกครับเมเจอร์ถึงเสียงเครื่องยนต์นั่นก็เถอะระยะประชิดแบบนี้รถถังมีจุดอ่อนเยอะแยะสู้หน่วยทหารราบเดินเท้าไม่ได้หรอกครับผมว่าปืนกลนั่นต่างหากพื้นที่บนสกายไลน์ถ้าโดนสัก 3-4 กระบอกรับรองมดก็ไม่เหลือรอด มันก็จริงของคุณนอสตาวันนั้นปืนกลมันยิงถี่เหลือเกินแต่ละกระบอกวางห่างกัน50เมตรยิงชุดยาวๆต่อกันชนิดไม่ยอมหยุดแม้แต่วินาทีเดียวผมมองเห็นสายกระสุนแล่นตามกันวาดซ้ายวาดขวาเหมือนกับเส้นเชือกไปมาอย่างนั้นแหละ แสดงว่าอาวุธประเภทปืนกลใช้ได้ผลมากกว่าอาวุธอย่างอื่นใช่ไหมครับ ใช่นอสตาวันนั้นปืนกลใช้ได้ผลจริงๆผมเห็นกับตาคนของเราสัก30คนเห็นจะได้กระโดดขึ้นมาจากหลุมล่องเลดพร้อมกันเป็นแผงหน้ากระดานโดนปืนกลแค่กระบอกเดียวกราดใส่มันส่ายซ้ายส่ายขวาก็บอกเดียวส่าย 3-4 เที่ยวแพรบเดียวก็บอกที่2ตามมาอีกคราวนี้ยิ่งหนักใหญ่ผมว่า30คนนั่นน่ะไม่รอดแม้แต่คนเดียวเลยนะก็คงงั้นแหละครับเมเจอร์ถ้าเป็นเราเราก็ต้องไม่ให้เหลือรอดแม้แต่คนเดียวใช่ไหมมันเรื่องแบบนี้ทีใครทีมันครับเมเจอร์เพราะฉะนั้นงานเนี้ยเรากะเอาคืนสักกี่ศพล่ะต้องบวกดอกเบี้ยทบต้นหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเลยว่าเราจะมีโอกาสอย่างที่คุณว่านี่เลยปัญหาน่าหนักใจก็คือหน่วยจรยุทธ์นั่นแหละนอสตาเมเจอร์หนักใจยังไงล่ะครับ ผมหนักใจตรงที่มันมากชุดเหลือเกินนะสิแบบเนี้ยทำให้มันสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายเราได้แทบทุกตารางนิ้วในพื้นที่ทุ่งไหหินเลยนะนอสตา คุณมีความคิดยังไงบ้างเรื่องนี้เราจัดกำลังหน่วยทหารขนาดเล็กเข้าต่อสู้กับมันบ้างดีไหมไม่ไหวหรอกเมเจอร์คนของเราส่วนใหญ่ไม่ถนัดทำการรบแบบนี้ส่งเข้าไปก็มีหวังถูก VC หลอกปาดกระเดือกหมดแน่เอ้าแล้วคุณจะใช้ยุทธวิธียังไงยกกำลัง1กองพันสกัดกั้นหน่วยจรยุทธ์4คนอย่างนั้นเหรอก็ไม่เชิงอีกนั่นแหละครับเมเจอร์ความจริงนะเมื่อเรารู้ว่า VC มันกระจายกันอยู่ทั่วพื้นที่แบบนี้เราก็หาทางเอามันมารวมกันซะเสียสิครับ เฮ้ยคุณพูดอย่างกับคุณออกคำสั่งให้มันปฏิบัติตามได้อย่างนั้นแหละก็ไม่ใช่ออกคำสั่งหรอกครับแต่ยิ่งกว่าออกคำสั่งซะอีกเพราะถึงอย่างไร VC มันก็ต้องป้องกันแล้วก็รักษาสกายไลน์ไว้ด้วยชีวิตนี่คือจุดอ่อนของมันครับเมเจอร์ คุณจะทำไงนอสตาผมมองไม่เห็นทางเลยใจเย็นครับเมเจอร์โน่นยุทธพงศ์มาโน่นแล้วขอเวลาผมเช็ครายละเอียดเรื่องนี้อีกนิดเดียวถ้าโอเคแผนการทุกอย่างก็โอเคครับ สองพันตรีอเมริกันมองตามไปเห็นจ่ายุทธพงศ์เดินเดี่ยวก้าวยาวๆตรงดิ่งเข้ามาด้วยสีหน้าท่าทางสบายใจ M203 XMA1 คล้องสะพายเฉียงไหล่ขวาตัวปืนอยู่ข้างหน้ามือขวาถือวัสดุมีความยาวสีดำมาเมื่อมเคาะข้างขาเล่นตามจังหวะการเดิน ไอ้เปียกไก่ชาติล่ะ สองคนเขาจุดวางตัวไปแล้วพี่งานเรียบร้อยไหมเรียบร้อยพี่ได้ผลเกินคาด แล้วนั่นอะไรวะ ขวากครับพี่ขวากเหล็กเดี๋ยวนี้เวียดกงมันพัฒนาถึงขั้นจะขวากเหล็กแทนไม้ลวกแล้วนะพี่ ขวากเหล็กมันเอามาจากไหนวะแล้วมันพัฒนาได้ยังไงไม่เห็นจะต่างไปจากของเก่าสักเท่าไหร่เลยนี่หว่าโถพี่ไอเนี่ยมันทำด้วยเหล็กทนแดดทนฝนไม่ผุเปื่อยง่ายๆอย่างไม้ลวกไม้ไผ่ถึงจะลมควันบ่มไฟให้แข็งยังไงก็เถอะไม่ถึงปีโดนแค่ฝนเดียวก็ผุแล้วแต่ไอ้นี่นะรับรองไม่ผุยิ่งเป็นสนิมยิ่งดีไม่ต้องแทงจนมิดหรอกแค่เปิดปากแผลได้บาดทะยักก็เล่นงานแล้วเล่ามาจากไหนก็ที่ที่พี่ให้ผมไปดูนั่นแหละเต็มพลืดไปหมดเลยพี่ผมว่าเป็นพันๆอันเลยมั้งตั้งแต่ตีนเนินขึ้นไปจนถึงยอดเนินฝั่งนี้ฝั่งโน้นทั้งขุดหลุมทั้งฝังไว้ใต้ใบไผ่มันวางได้แนบเนียนจริงๆเลยพี่ ขึ้นถึงยอดเนินเลยหรือเปล่าถึงสิพี่จับตาดูพวกมันสักครึ่งชั่วโมงเห็นจะได้บนนั้นน่ะเป็นฐานยิงคอ120จริงๆพี่ว่าไป มีคอ120อยู่3กระบอกปรส57อีก2กระบอกปืนกลป้องกันฐานยิง4กระบอกร่องเลดหลุมบังเกอร์ป้องกันการโจมตีทางอากาศหลุมเก็บกระสุนทุกอย่างเพียบเลยพี่คนล่ะเห็นแล้วนับได้ราวๆ54คนเพราะฉะนั้นทั้งฐานผมว่าน่าจะมีราวๆ70คนครับมุมตรวจการจากยอดเนินลูกนั้นนะพี่จะเห็นสกายไลน์ชัดเจนเลยแต่ตรวจการมาเนินลูกนี้ไม่เห็นหรอกพี่แล้วบริเวณอื่นล่ะมองลงไปในหุบมองลงไปก็ไม่ค่อยเห็นอะไรพี่พื้นป่าแถบนั้นต่ำกว่าแต่ก็ตรวจการได้เป็น10กิโลเลยนะผมว่าฐานยิงฐานเนี่ยไม่ต้องมีผู้ตรวจการหน้าก็ได้นะยิงเองตรวจการเองสบายใจมากโอเคดีแล้วถ้างั้นงานนี้ต้องเล่นแรงๆซะแล้วว่ะพี่พูดอย่างกับพี่เคยเล่นค่อยๆอย่างนั้นแหละตามลายทางเจอรอยพวกจรยุทธ์ไหมเจออยู่3ที่พี่คาดว่ามีแค่4คนก่อนลงไปในก้นหุบ T54 อะพี่แล้วก็เจอฐานลอยเพิ่งออกไปเมื่อเช้านี่เองอีก2ฐานแต่ละฐานห่างกันไม่มากเท่าไหร่แล้วก็ไม่น่าจะมีคนต่ำกว่า10คนนะครับ หัวหน้าทีมนักรบรับจ้างกางแผนที่วางลงกับพื้นทำการตรวจสอบทิศทางด้วยตาเปล่าโดยไม่ต้องอาศัยเข็มทิศก้มๆเงยๆวาดแผนที่นั้นเข้ากับยอดเขาในภูมิประเทศจนแน่ใจว่าภาพที่เห็นนั้นเป็นภาพที่ระบุลงไปได้แล้วจริงๆเขากางนิ้วมือทาบลงบนมาตราส่วนเทียบสัดส่วนกับความยาว12กิโลเมตรแล้วจึงเอามาทาบบนแผนที่อีกครั้งจนได้พิกัดใหม่จากยอดเนินไปยังจุดต่างๆในภูมิประเทศก่อนจะเงยหน้ามองไปทางทิศนั้นแล้วหัวเราะกับตัวเอง หยุด ไปย้ายภูเขาลูกนั้นมาทางนี้ทีสิวะแม่งบังมิดเลยวะโถพี่ไม่ใช่ลุงโง่ย้ายภูเขาในนิทานเหมาเจ๋อตุงนะพี่ เมื่อมองภูมิประเทศจริงๆไม่เห็นจึงเปลี่ยนมาศึกษารายละเอียดเอาจากแผนที่แทนด้วยการอ่านเส้นชั้นความสูงก่อนเป็นอันดับแรกเปรียบเทียบกับความลาดชันของไหล่เนินแต่ละเนินแล้วจึงหาเครื่องหมายบอกเส้นทางที่รถยนต์ทหารน่าจะแล่นได้ปรากฏว่าไม่มีจุดไหนๆในรัศมี12กิโลเมตรก็ไม่มีทั้งสิ้นเห็นทีต้องปรึกษาพันตรีอเมริกันแต่ยังไม่ทันเอ่ยปากพูดฝ่ายนั้นกลับถามขึ้นมาก่อน นอสตา Sergeant ยุทธพงศ์ไปไหนมา อ๋อ Major ผมยังไม่ได้บอกเรื่องนี้ Major ทั้งสองคนฟังเขาไปพิสูจน์ทราบฐานยิงคอของ VC มานะสิฐานยิงคอพิกัดบนแผนที่จุดนี้ใช่ไหมใช่ครับ Major ทีแรกผมแค่สงสัยเท่านั้นแหละก็เลยต้องส่งคนไปดูให้เห็นกับตาเลยปรากฏว่ามีจริงๆครับ Major คุณรู้ได้ไงว่าตรงนั้นจะเป็นฐานยิงคอทีแรกก็ไม่แน่ใจนักหรอก Major ผมเดาว่า VC บนสกายไลน์น่าจะมีฐานยิงสนับสนุนอย่างน้อยสักหนึ่งฐานสำหรับไว้ใช้งานตอนจำเป็นนะครับคุณก็เลยเดาว่าต้องเป็นยอดเนินลูกนั้นครับ Major สงสัยอะไรหรือเปล่าครับผมมันไม่สงสัย VC หรอกแต่ผมสงสัยว่าคุณมีปีศาจคอยกระซิบบอกหรือไงต่างหาก ก็ไม่ถึงขั้นนั้นหรอกครับ Major ก็แค่เดาๆเท่านั้นแหละบังเอิญมันเป็นความจริงเข้าเรื่องเลยดูใหญ่โต อ้อเมเจอร์ครับ ถ้าไม่มีถนนให้รถแล่น เราสามารถเอาปืนใหญ่เข้ามาตั้งยิงในป่าทึบได้ไหมครับ อย่างน้อยสักหนึ่งฐานยิง 4 กระบอก ได้สินอสตาอย่าว่าแต่4กระบอกเลยต่อให้เป็น10 10เราก็ทำได้ ทำไงครับ ก็ใช้เฮลิคอปเตอร์ยกเข้าไปไงล่ะ คุณจะให้ไปลงที่ไหนล่ะ โอเคครับเมเจอร์ผมเข้าใจละ อีกอย่างหนึ่งครับ ผมสงสัยทำไมภาพถ่ายทางอากาศระบบอินฟราเรดจึงจับที่ตั้งฐานยิงคอบนเนินนี้ไม่ได้ครับ อินฟราเรดต้องอาศัยความแตกต่างของอุณหภูมิบนพื้นดินเป็นสื่อ ถ้าไม่มีก็ถ่ายไม่ติด การที่อินฟราเรดจับภาพบนยอดเนินนี้ไม่ได้ก็น่าจะมีสาเหตุมาจากสาเหตุนี้ หมายความว่า VC บนเนินนี้ไม่มีแม้แต่การก่อไฟหุงข้าวเหรอครับ ไม่รู้สินอสตา โอเค ไม่เป็นไร ไม่รู้ก็ไม่รู้ งั้นเรามาวางแผนเผด็จศึกสกายไลน์กันเลยดีกว่าครับ วันสองวันนี้รู้เรื่องแน่